ไม่ได้เป่า
เออมันว่ะ
ถูกเลยถูก
ดูใช้มือด้วยนะ นี่นะ
เอาดีๆเร็วเร็ว
จับละ
เร็วเร็ว อ่ะ รอบสองต้องเร็วนะ
นะไหนนะซ้ายเข้าได้ซ้ายเข้า
พอผิดแล้วซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
ถอยมาซ้าย ถอยมาซ้ายขวาถอยโอเค
ซ้าย
ผิดช่างมันผิดแล้วก็เริ่มใหม่ อย่ากลัวผิดไม่เป็นไรอย่ากลัวที่จะผิด
เฮ้ยมึงจะไปก้าวโดดเอาที่
เร็วใช้ปลายเท้าเร็วเร่งอีก
เร็ว
เฮ้ยโตแล้วเนี่ย
โอ้ใครไม่เข้าใจครับ
เร็วหา
ถอยต้นปีน
เออ
ไอ้ปอ
มันแกล้งมึงแกล้งไง
มึงแกล้งเหรอปอ
ทำตัวฮาจังไร
มึงแกล้งเหรอ
ตอนจะทำอะไรจะตกตลก
เตยเริ่มถูก ตอนหลังผิด เร็วไป
เออ กายเนี่ย
เร็วๆกันเร็วเร็วเร็ว ไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้เร็วเนี่ยเร็วสั้นเนี่ยนะไปเลย
นี่อย่าไปเก่งมากวะ พยายามอย่าไปเก่งมากนิ่งเข้าไป
เฮ้ยเข้าลึกๆเว้ยเร็ว
ไอ้ปอแกล้งอีกแล้วไอ้เหี้ย
ขายปองเนี่ย
อ้าวต่อไป
แต่มีมอนี่รู้สึกว่า กลับหรือเปล่าวะถอย กลับ
โอ้ไปไหนนะไม่ทำ
อย่า ข้างนี้ง่ายกว่าบอกไอ้ปอ
ขวาง่ายกว่า
พร้อมพร้อม เยี่ยมเยี่ยมไปเร็วไปเลย
ขวาเข้า
เตยเก่งวะ
เดี๋ยวเจ๊ต้องฝึกน้ำออกตัวเยอะ
สายสเต็งอะ
เออว่ะสายเต็ง
เอจิไม่มีอะ
สายเต็งหนักหน่วงอะ
ถ้าฝึกไอ้ตรงไอ้เนี่ยพวกกล้ามเนื้ออะไรมากเลยนะความแข็งแรงมากมันจะเสียตรงนี้เสียความอ่อน
ไอปอนี่ไปอินมึงอะ
ไปเลย แต่ถ้าให้มันวิ่งระยะไกลนะวิ่งได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าวิ่งระยะใกล้50 เมตร 100 เมตรไม่ได้
และแข็งด้วยพลังอะพลังเยอะอะ
ถ้าวิ่ง1,000 เมตรเงี้ย
ปอเลยไหม
ทุกทีเลยมึงเนี่ย โอเค
ทำไมกันไม่เหมือนคนอื่นเขาอะ
เฮ้ยโดดข้ามเนี่ยโอ้โหไม่ใช่โดดอ้อม
ใช้ปลายเท้าพยายามใช้ปลายเท้า
โดดให้เป็นจังหวะเดียวกันเลย
ยางอะแบบยาง ดันมาทาง
ครับเดี๋ยวท่านเขาดูเนี่ย เขาโดด
อ้าวยกที่สองยกที่สองสามยกพอ พร้อม